สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนทำผางประทีปนะคะ จากวัสดุรีไซเคิล คือจากกระป๋องน้ำเครื่องดื่มนะคะ อพอดีครูมีกระป๋องสีแดงนะคะ แม่ครูก็เอามาทำเพื่อไม่ได้เตรียมให้สำหรับลอยไปกับกระทงนะคะ เราจะเอาไว้สำหรับจุดเทียนเผาเทียนเล่นไฟในวันลอยกระทงนะคะ หรือว่าเอาไว้ตอนไว้จุดตอนเราถวายพระพรนะคะ มีเยอะๆจุด ครีเอท ให้เป็นรูปต่างๆ ตั้งเรียงกันนะคะ เราจะมีความสุขในการใช้ แล้วมันจะใช้ได้ตลอดไปนะคะ ใช้ปีนี้แล้วก็เก็บไว้ครั้งต่อไปอีก วิธีทำก็ง่ายๆนะคะ พอได้กระป๋องมาแล้ว เราก็มาแบ่งครึ่งนะคะ ตัดแบ่งครึ่งกันนะคะ ตัดแบ่งครึ่งกันเสร็จแล้ว เราก็พับอย่างนี้นะคะ มันจะได้ได้สองข้างเท่ากันนะคะ แล้วเอานี่พับอีก ก็จะได้เป็นสี่ส่วนแล้วนะคะ ต่อไปก็พับครึ่งอีกนะคะเสร็จแล้วก็พับครึ่งอีกข้างหนึ่ง มันก็จะได้เป็นแปดส่วนเท่าๆกันนะคะ แปดส่วนเท่าๆกันเสร็จแล้วเราก็เอากรรไกรตัดนะคะ ตัดตัดตรงที่ที่เราพับไว้นะคะ มันก็จะได้ออกมาอย่างนี้นะคะ แปดส่วน เสร็จแล้วเราก็แบ่งตัดแบ่ง แบ่งครึ่งตรงนี้อีกทีนะคะ คราวนี้มันต้องพับก็ได้ กะเอาครึ่งหนึ่ง มันก็จะได้เล็กๆสองอันนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดแบ่งครึ่งตรงนี้อีกทีเสร็จแล้วเราก็จะได้ชิ้นเล็กๆอย่างเนี้ย สามสิบสองชิ้นนะคะ เราได้สามสิบสองชิ้นแล้วเราก็แบ่งสับวางนะคะ ดึงลงอันหนึ่งแล้วก็ให้ตั้งไว้หนึ่งอัน ดึงลงดึงลงนะ เว้นสับวางกัน เสร็จแล้วก็ถ้าเราอยากจะให้สีมันออก เราก็ม้วนเข้าข้างในอย่างนี้นะคะม้วนเข้า ม้วนเข้า อย่างนี้ค่ะ เสร็จแล้วถ้าเราอยากให้สีเงินออก แล้วก็ม้วนออกอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะได้ออกมาเป็นรูป รูปต่างๆตามที่เรา ที่เราดัดมันนะคะ ถ้าเราอยากให้แดงหมด เราก็ม้วนเข้า มันก็จะโชว์สีแดงทั้งหมด สีสันนะคะ ถ้าเราอยากให้มันอันใหญ่ ถ้าเราอยากให้มันอันใหญ่อย่างนี้ เราก็ม้วนเข้านิดเดียวนะคะ ไม่ต้องม้วนเข้าเยอะ นะคะ ที่จริงอันพวกนี้ นะคะ ความยาวของนี่เท่ากันหมด แต่มันอยู่ที่เราม้วนว่าเราจะม้วนให้เข้ามากหรือเข้าน้อย นะ จะเป็นอันใหญ่อันเล็ก แต่ถ้าหากว่าใครสนใจ จะทำระดับ advance อย่างนี้ก็ต้องมีการการเรียนการสอนกันต่างหากนะคะ ติดต่อแม่ครูมาได้แม่ครู Sangiam Jongjit นะคะ ใน Facebook ก็เป็นภาษาไทย แต่ YouTube เป็นภาษาอังกฤษนะคะ หวังว่าทุกคนคงจะทำ ทำอย่างนี้ไว้เยอะๆนะคะ เสร็จแล้วก็ค่อยมานั่งดัด ให้มันเป็น รูปต่างๆตามที่เราชอบนะคะ ทำไว้เยอะๆ แล้วก็จุด เวลาจุดไฟจะสวยงามมาก มันจะสะท้อนแสงด้วยนะ อันนี้แม่ครูก็ลองเอาไปจุดให้ดู นี่นะคะ เอา เอา เอาเทียน ติดตรงกลาง เสร็จแล้วก็จุด นี่นะคะ นี่ค่ะ ลองจุดให้ดูแล้วสวยค่ะ ก็หวังว่าพวกเรา จะได้ ผางประทีปที่สวยงามนะคะ ก็เผาเทียนเล่นไฟใช้ปีนี้แล้วก็ใช้ปีต่อๆไป เป็นชนิดที่ว่า ใช้ตลอดกาลเลยค่ะ ปีหน้าก็ทำเพิ่มเพิ่มขึ้นไป เราสามารถจะเอาไปวางเป็นรูปต่างๆ แล้วก็จุดเทียน ให้สวยงามได้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการลอยกระทงปีนี้ หมดทุกข์หมดโศก หมดโรคหมดภัย สวัสดีค่ะ